ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าวเมานะครับจังหวัด ชุมพรนะครับมาหาที่กางเต็นท์มาเจอที่กางเต็นท์นี่ ค่ำแล้วนะ ก็เลย ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้พวกเราดูนะครับทีแรกผมจะไปกางที่อ่าวทุ่งซาง นะครับ แต่บังเอิญว่า มีผู้คนเยอะแยะมากมายวุ่นวายอยู่ก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ มาที่อ่าวเมานะครับที่จังหวัดชุมพร บรรยากาศดีมากครับหาดทรายอะไรสวยแต่ว่า มืดซะแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงเช้าเดี๋ยวผมจะให้เห็นบรรยากาศว่าเป็นยังไง ครับเดี๋ยวนั่งให้หายเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะ ทำอาหารนะครับวันนี้ซื้อลูกชิ้นหมูมากับ ไก่นะครับเดี๋ยวจะย่างเอาง่ายๆนะครับ เพราะว่า พรุ่งนี้เช้าต้องรีบตื่นแต่เช้าเนื่องจากว่าผมมีภารกิจมีภารกิจงานอีกนะต้องรีบไปทำงานด้วย ต้องรีบตื่นแต่เช้าความจริงเป็นวันหยุดนะวันนี้แต่ว่า มันมีงานทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นะครับ ก็เลยปลีกเวลานะครับหาเวลาว่างๆมาทำในสิ่งที่เราชอบนะครับ ครับชาวประมงนะครับกำลังเตรียมตัวออกไปตก ปลา แหมน่าจะไปด้วย ครับกำลังปิ้งลูกชิ้นหมูนะฮะ ไก่ก็มาแล้ว ครับนอนดูดาวครับคืนนี้ดาวสวยมาก โอ้ยลูกชิ้นไหม้แล้ว อือหือ เดินเล่นเพลินครับ ลูกชิ้นไหม้เลย ข้างในโอเค ลูกนี้น่าจะพอดี อืม ผมสั่งลูกชิ้นหมูแท้มาเลยนะ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ตีสี่ กว่าเกือบตีห้าแล้ว ก็ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวจะเคลียร์เต็นท์เพราะว่าผมต้องรีบทำงานนะครับอาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวแล้ว เดี๋ยวจะไปทำงานนะครับก็เหมือนที่บอกเมื่อคืนว่า มีภารกิจนะครับ เดี๋ยวจะเคลียร์เต็นท์เคลียร์อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ ถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าให้พวกเราดู นะครับ เดี๋ยวเคลียร์เต็นท์ก่อน ครับเคลียร์เต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้รออย่างเดียวก็คือรอพระอาทิตย์ ตอนเช้าน้ำลดนะฮะ น้ำลดยาวเลย เดี๋ยวกินขนมก่อน รอพระอาทิตย์อย่างเดียวครับ ฝากพวกเราอย่างนะครับ มากางเต็นท์หรือมา ทำกิจกรรมเนี่ยที่ที่เป็นธรรมชาติแบบเนี้ย จัดการให้เรียบร้อยนะครับ พวก ขวดน้ำ ถุงพลาสติกอะไรพวกเนี้ยนะครับ อย่าทิ้งไว้ให้เป็นร่องรอย ก็ฝากฝากกันด้วยนะครับนี่ผมจัดการเรียบร้อยหมดแล้ว ทั้งถุงน้ำทั้ง ถุงพลาสติก อะไรต่างๆที่เราเอามาเนี่ย จัดการเรียบร้อยหมดแล้วครับ เพราะว่า ริมถนนเนี่ย ริมถนนด้านฝั่งนู้นมันมีถังขยะอยู่นะครับ ก็ไปจัดการซะ นี่ตอนนี้เหลือแต่กองไฟนะครับ